พันธบัตร ตราสารหนี้คืออะไร คุณรู้ไหมว่าไม่ใช่ทุกการลงทุนต้องเสี่ยงสูง บางการลงทุนมั่นคง และคาดการผลตอบแทนได้แน่นอน หนึ่งในนั้นก็คือพันธบัตรหรือตราสารหนี้ที่หลายคนยังเข้าใจผิดอยู่ครับ พันธบัตรคือการที่คุณให้รัฐบาลหรือบริษัทกู้เงิน และเขาจะจ่ายดอกเบี้ยคืนให้คุณทุกปี พร้อมคืนเงินต้นเมื่อครบกำหนด เช่น คุณซื้อพันธบัตรรัฐบาล หนึ่งแสน บาท ดอกเบี้ยปีละ สามเปอร์เซ็นต์ คุณจะได้ สามพัน บาทต่อปี ครบ ห้า ปีก็ได้เงินต้นคืนทั้งหมด พูดง่ายๆ คุณคือเจ้าหนี้ที่ได้เงินต้นและดอกเบี้ยแบบแน่นอน พันธบัตรมีหลายแบบ หนึ่ง. พันธบัตรรัฐบาล ความเสี่ยงต่ำ ความเสี่ยงต่ำสุด ผลตอบแทนน้อย แต่มั่นคง เหมาะกับคนที่ต้องการรักษาเงินต้น สอง. พันธบัตรรัฐวิสาหกิจ ความเสี่ยงปานกลาง เช่น การไฟฟ้า การทางพิเศษ ความเสี่ยงปานกลาง แต่ยังมีรัฐหนุนหลังบางส่วน สาม. ตราสารหนี้เอกชน ดอกเบี้ยสูงแต่ต้องเลือกดี บริษัทเอกชนออกมาเพื่อระดมทุน ดอกเบี้ยสูงกว่า แต่ก็เสี่ยงกว่าด้วย ต้องดูเครดิตเรตติ้งของบริษัทนั้นๆ ให้ดี มันอาจไม่ทำให้รวยเร็ว แต่เหมาะกับคนที่อยากเก็บเงินให้งอกแบบปลอดภัย อย่ามองว่าพันธบัตรคือการลงทุนของคนแก่ แต่มันคือรากฐานของพอร์ตที่มั่นคง เพราะความมั่งคั่งจริง ๆ ไม่ได้มาจากความเสี่ยงสูงสุด แต่มาจากการบริหารความเสี่ยงให้เหมาะกับเรา พันธบัตรให้เงินทำงานให้คุณอย่างมั่นคง อยากมี Mindset การเงินที่ดี กดติดตาม Financial Mindset ไว้ได้เลยนะครับ เพราะเราจะมาคุยกันเพื่อปรับวิธีคิด เปลี่ยนวิธีใช้ และสร้างอนาคตทางการเงินไปด้วยกัน